เขาบอกว่าเขายืนยันคำไหนก็คำนั้น คือไม่โหวตให้พิธา
กิตติศักดิ์พูดคำไหนคำนั้นนะฮะแล้วก็มีเหตุผลว่า ทำไมถึงคิดอย่างนั้นนะฮะว่าแต่กรณีคุณพิธาเนี่ย ทำไมถึงสวกิตติศักดิ์คนเดียวนะว่าทำไมถึงไม่เลือกคุณพิธา
แต่สวที่ร้อนแรงมากที่สุดคือคุณกิตติศักดิ์รัตนวราหะ พูดถึงการแสดงท่าทีในการโหวตนายกรัฐมนตรีเขาบอกว่าเขายืนยันคำไหนก็คำนั้น คือไม่โหวตให้พิธา
กิตติศักดิ์พูดคำไหนคำนั้นนะฮะแล้วก็มีเหตุผลว่า ทำไมถึงคิดอย่างนั้นนะฮะว่าแต่กรณีคุณพิธาเนี่ยทำไมถึงสวกิตติศักดิ์คนเดียวนะว่าทำไมถึงไม่เลือกคุณพิธานะครับก็ด้วยเหตุผลที่ คุณพิธาและก็พรรคก้าวไกลเนี่ย จะต้องแก้รัฐธรรมนูญ กฎหมายมาตรา 112 แน่นอนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย มันจะทำให้เกิดความขัดแย้งแล้วก็ นำมาถึงการ ทะเลาะเบาะแว้งเข็นฆ่าคนไทยด้วยกันเองดังนั้นจึง ไม่เห็นสมควรที่จะให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี
ดังนั้นเนี่ยถามว่าแล้วเย็นนี้ล่ะเย็นนี้ที่จะมีการชุมนุมมากดดันสวกิตติศักดิ์บอกว่าถ้ากดดันข่มขู่เชื่อว่ามันไม่มีผลหรอกต่อทิศทางการโหวต
ทราบเบื้องต้นนะฮะ ผู้มาชุมนุมที่สภาวันนี้ มาด้วยมิตรไมตรีนะฮะมาด้วย เจตนาที่จะ <coughs> มาแจ้งให้สวได้รับทราบว่าเขาต้องการอะไร มีความคิดอย่างไรผมคิดว่า ทุกคนเนี่ยเป็นคนไทยด้วยกันนะครับและโดยเฉพาะ ผมเห็นว่าเป็นสีสันของประชาธิปไตยซะด้วยในการที่ผู้ที่เห็นต่างหรือผู้ที่จะมาประท้วงมา นำเสนอความคิดเห็น ต่างก็ดีตรงนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับไม่ใช่ปัญหาแต่ว่า <coughs> สวโดยเฉพาะกิตติศักดิ์เนี่ย มีความคิดเห็นว่า ถ้าหากมาพูดจากันดีๆเนี่ยไม่ใช่ปัญหาแต่ถ้าจะมาข่มขู่กดดันไม่มีผลครับ ขอเป็นกิตติศักดิ์คนเดียวแล้วกันนะครับท่านอื่นเนี่ยไม่แน่ว่าอาจจะสนับสนุนคุณพิธาก็ได้นะแต่ว่า <coughs> สวกิตติศักดิ์นำเรียนนะครับว่ากรรมคือชี้เจตนานะครับในการที่ คุณพิธาก็ดีพรรคก้าวไกลก็ดีเนี่ย ไปยุ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็น ทูตอเมริกายกตัวอย่างให้ฟัง มา ยุ่งเกี่ยวก้าวก่าย เร่งรัด ในการเลือกตั้งของประเทศไทยซึ่งตรงนี้โดยกติกามารยาทระหว่างประเทศแล้วไม่ควรทำอย่างยิ่งฮะเสียมารยาท
นั่นแหละค่ะเขาก็เลยถามว่าจุดยืนสวในภาพรวมเป็นอย่างไร สวกิติศักดิ์บอกว่าแบ่งออกเป็นสองส่วน
ตอนนี้มีอยู่2ช้อยนะเป็นที่ทราบกันพวกเราก็ทราบดีว่า ช้อยหนึ่งก็แน่นอนสนับสนุนคุณพิธาว่าไปตามระบบ กลไกของประชาธิปไตยอะไรก็ว่าไปแต่ส่วนหนึ่งเนี่ย มันจะมี งดออกเสียง ซึ่งผมเรียนได้เลยว่า ทั้งสองกลุ่มนี้ ในขณะนี้วัดได้ว่ากลุ่มงดออกเสียงนี่มากกว่า
เกิน150
ไม่บอกตัวเลขดีกว่านะไม่บอกตัวเลขดีกว่า
แล้วกลุ่มที่จะไม่ยกให้กับคุณทิมนี่ประมาณเท่าไหร่คะ
ไม่มี นะยืนยันไม่มี ก่อนนี้จะมีเห็นชอบไม่เห็นชอบแล้วก็งดออกเสียงแต่ปัจจุบันนี้เหลือแค่ สนับสนุนคุณพิธากับงดออกเสียง
แสดงว่าตัวพี่กิติศักดิ์ก็จะใช้วิธีงดออกเสียง
ไม่
อ้าว
ยืนยันแล้วไงว่าไม่สนับสนุนคือ
อ๋อก็เหลือ
ไม่เห็นชอบ
ค่ะไม่เห็นชอบนี่ประมาณเท่าไหร่คะ
อ๋อ คนเดียว
คนเดียว นะ
อันนี้จากการพูดคุยทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะ
แต่จะมีท่านอื่นตามหรือไม่ไม่ทราบนะ ผมก็ฟังนะในการแถลง MOU เมื่อวานนี้นะครับคุณพิธายืนยันเลยนะครับว่าไม่ได้ลงใน MOU ในการแก้มาตรา 112 แต่คุณพิธายืนยันว่าจะนำเสนอเข้าสภาซึ่งตรงนี้เนี่ย ผมว่ามันเป็นปัญหาของคุณพิธาและก็พรรคก้าวไกลเพราะว่าคุณไปหาเสียงอย่างนั้น คุณไม่ทำก็ไม่ได้ไม่แก้ก็ไม่ได้ ไม่แก้ เดี๋ยวไม่มีกูอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สร้างปัญหาเองก็ต้องไปแก้ปัญหาเอง
ดังนั้นเนี่ยวันนี้สววันชัยสอนสิรินะคะพูดถึงบรรยากาศของสวว่าโดยรวมแล้วเนี่ยยังไม่ได้มีการพูดคุยกันอย่างเป็นทางการมีแต่การจับกลุ่มคุยกันแล้วก็ยังไม่ได้ตัดสินใจกันว่าจะโหวตพิธาหรือไม่
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store